สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ ก็อันนี้เป็นของรอบเมื่อวานนะคะ วันที่หนึ่งกับวันนี้วันที่สองนะคะ เดือนมีนานะ มีพัสดุตีกลับมานะคะ เป็นของน้องจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เลขแท็กตามนี้นะคะ ทักไลน์กลับมาด้วยค่ะ ก็กล่องแรกนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสงขลาค่ะ จะมีเป็นกระเป๋าหูรูดนะคะไซส์ใหญ่นะลายปอมปอมปุรินค่ะ แล้วก็ตัวปอมปอมปุรินนะคะ ถั่วลิสงค่ะ วอฟเฟิลคิตตี้นะคะ กับหัวคาบินะคะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจสตรอเบอรี่ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดตรังนะคะ ก็เป็นนี่นะ เต่านะคะ เต่ามินินะสองชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชลบุรีนะคะ ก็เป็นนี่ค่ะขวดนมนะคะไซส์เล็กนะหนึ่งค่ะ หัวเห็ดนะ ไอติมหมีนะคะ แล้วก็โดนัทพอนเดอริงนะคะ กับหัวคาบิค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็อย่างแรกนะจะมีเป็นเงินทอนนะคะ กับจัมโบ้สตรอเบอรี่ค่ะหนึ่ง หัวคาบินะคะ แล้วก็โดนัทราดซอสค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็จะมีเป็นนี่ค่ะ ตัวชินนามอนนะคะหนึ่งแล้วก็วอฟเฟิลคิตตี้นะคะ ลูกพีชนะคะไซส์เล็กค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ก็จะมีเป็นนี่ค่ะวอฟเฟิลคิตตี้นะคะ กับซาลาเปาโดนกัดนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดระยองนะคะ ก็อย่างแรกนะคะเป็นบรอกโคลีค่ะหนึ่งชิ้น ขวดนมนะคะเป็นแบบไซส์เล็ก แล้วก็นี่ค่ะไอติมคูมะค่ะไซส์เล็กนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ก็นี่ค่ะอย่างแรกเป็นไอติมหมีนะคะ ปังแผ่นนะคะมินิซาลาเปาโดนกัดวอฟเฟิลคิตตี้ค่ะ ซาลาเปาโดนกัดนะคะ อีกหนึ่งชิ้น หัวคาบิค่ะ โดนัทพันดาลิงนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นมาการองหัวใจค่ะ อันนี้เป็นอันนี้น้องยังให้ที่อยู่นะคะ ยังให้ที่อยู่ไม่ครบนะ ก็เป็นนี่ค่ะ กระเป๋าหูรูดนะคะไซส์เล็กนะลายคิตตี้ค่ะหนึ่งใบค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็เป็นนี่ค่ะ honey toast นะหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากอุดรธานีนะคะ ก็จะมีเป็นนี่ค่ะ ตัวปอมปอมปุรินนะคะ ตัวชินนามอนค่ะ ไส้กรอกย่างนะคะ แล้วก็เป็นนี่ค่ะพวงกุญแจข้าวโพด อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ก็เป็นนี่ค่ะจัมโบ้แพนเค้กเมลอนนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดระยองนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นปลาหมึกย่างนะหนึ่งชิ้นค่ะ โอริโอนะคะ นี่นะสี่ชิ้นสี่สีนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาจะเป็นซาลาเปาโดนกัดค่ะ ปังหน้าแมวกับเงินทอนนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นโดนัทราดซอสนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ก็จะมีเป็นพวกมินินะคะ แบบแรกนะจะเป็นวอฟเฟิลคิตตี้นะคะสองชิ้นค่ะ แล้วก็จะมีเป็นนี่นะคะเต่านะสาม ซาลาเปาโดนกัดนะคะ สองชิ้นแล้วก็ เป็นโอริโอนะ เต่านะคะอีกหนึ่งชิ้น หัวคาบินะคะสอง มากะลองหัวใจนะคะ นี่นะคะสี่ชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกระบี่นะคะ ก็นี่ค่ะ เป็นกระเป๋าดินสอนะคะ แบบสองซิปนะลายโดเรมอนนะคะหนึ่งใบค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดยะลานะคะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นตัวปอมปอมปุรินนะคะหนึ่ง ลูกท้อนะคะ แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ medium โรยงานะคะ สับปะรดนะคะ เป็นแบบไซส์เล็ก แล้วก็เต่านะคะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจแอปเปิลค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนนทบุรีค่ะ ก็นี่ค่ะเป็นปังปอนอิโมจินะคะหนึ่งชิ้น ฟักทองสีส้มนะคะหนึ่งบรอกโคลีค่ะ ปังหน้าแมวนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวงกุญแจส้มนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ก็เป็นนี่ค่ะ สับปะรดนะคะ เป็นแบบไซส์ใหญ่นะ หนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดพิจิตรนะคะ ก็อย่างแรกนะเป็นตัวชินนามอนนะคะสองชิ้นค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะจะเป็นบรอกโคลี สับปะรดนะคะ เป็นแบบไซส์เล็กนะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจเลมอนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็จะมีเป็นพวกมินินะคะ เริ่มที่แบบแรกนะคะ เป็นวาฟเฟิลคิตตี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็อย่างต่อมาจะเป็นปังแผ่นมินินะ น่าตลกนะคะ นี่ค่ะวาฟเฟิลคิตตี้ด้วยนะ นี่ค่ะอีกหนึ่ง แล้วก็จะมีเป็น ซาลาเปาโดนกัดนะคะ หนึ่งนะ โอริโอค่ะ นี่นะคะ แล้วก็อย่างต่อมานี้จะเป็นแพนเค้กหน้าตลกโดนกัดนะคะ นี่ค่ะ โดนัทพันดลิงนะคะ แล้วก็หัวคาบิค่ะ นี่นะคะ นี่นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวงกุญแจสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้เป็นของน้องตัวตาดนะคะ ก็อย่างแรกนะจะเป็นตัวปอมปอมปุรินนะคะหนึ่งค่ะ ตัวชินนามอนนะคะ แล้วก็เป็นสตรอเบอรี่นะคะ เป็นแบบไซส์เล็กนะสีชมพู โดนัทคิตตี้ค่ะ ไอติมหมีนะคะ ไอติมโคนหมีนะสองชิ้นค่ะ สับปะรดนะคะ เป็นแบบไซส์เล็ก แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์โรยงานะคะ ไซส์ medium อันนี้จะเป็นหัวคาบินะคะ อีกสามชิ้นนะ แล้วก็เป็นนี่ค่ะพวงกุญแจสตรอเบอรี่ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็จะมีเป็นอย่างแรกนะคะ เป็นครีมพับลีลาคุมะนะคะหนึ่งชิ้น ปังปอนอิโมจินะคะ แล้วก็เป็นขนมปังอบ ไอติมหมีนะคะ ไอติมโคนหมีแล้วก็เป็นเงินทอน ปังแผ่นมินินะคะ มาการองหัวใจค่ะ แล้วก็เป็นหัวคาบินะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจส้มนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากสกลนครนะคะ ก็นี่ค่ะจะสั่งเป็นพวกเต่านะคะ เต่าไซส์เล็กนะ นี่ค่ะ เป็นเต่าหมดเลยนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวงกุญแจแครอทค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนราธิวาสนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นพีชจัมโบ้นะคะ หนึ่งชิ้น สับปะรดนะคะไซส์ใหญ่ค่ะ แล้วก็ตุ๊กตาญี่ปุ่นนะคะ ตัวชินามอน มะม่วงนะคะ ถั่วลิสง แล้วก็อันนี้จะเป็นซาลาเปากุเดทามะนะคะ อันนี้เป็นพวงกุญแจส้มค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็จะมีเป็นปังปอนอิโมจินะคะ นี่นะหนึ่งชิ้นค่ะวอฟเฟิลคิตตี้ค่ะซาลาเปาโดนกัด มากระลองหัวใจนะคะ โอริโอ ปังหน้าแมว แล้วก็จะมีเป็นหัวคาบินะคะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจข้าวโพดค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็อย่างแรกนะจะมีเป็นจัมโบ้ฟักทองนะคะหนึ่งชิ้น ปังปอนอิโมจินะคะ แล้วก็เป็นมันฝรั่งสีนะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจแอปเปิลค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดตากนะคะ ก็จะมีเป็นนี่ค่ะครีมพับลีลาคุมะนะคะหนึ่งชิ้น ตัวปอมปอมปุรินนะคะ ถั่วลิสง แล้วก็เป็นไอติมโคนหมี่นะคะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจเลมอนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็จะเป็นพวกกระเป๋านะคะ แบบแรกนะจะเป็นกระเป๋าดินสอนะคะ แบบซิปใหญ่นะลายซัลลี่นะคะ กระเป๋าดินสอนะคะ เป็นแบบสองซิปนะลายมอนสเตอร์นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกระเป๋าหูรูดนะคะไซส์ใหญ่นะลายกาฟิลนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวเกรียบยืดนะคะ กับพวงกุญแจแอปเปิลค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็เป็นนี่ค่ะจัมโบ้ฟักทองนะคะหนึ่งชิ้น ตัวปอมปอมปูรินนะคะ แล้วก็ขวดนมนะไซส์เล็กค่ะ เต่านะคะไซส์เล็กนะอีกสองชิ้นค่ะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจแครอทค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็อย่างแรกนะคะเป็นปังปอนอิโมจินะคะหนึ่งชิ้น ไส้กรอกนะคะหนึ่งมันฝรั่งสีนะคะ แล้วก็โดนัทดิลาคุมะนะคะ มินินะสองชิ้นค่ะ โอริโอนะคะอีกสองชิ้น อันนี้จะเป็นพวงกุญแจแครอทค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ก็อย่างแรกนะเป็นครีมพับลีลาคุมะนะคะหนึ่งชิ้น ปังปอนอิโมจินะคะ แล้วก็นี่ค่ะครีมพับลีลาคุมะนะคะอีกหนึ่งชิ้นค่ะ มะม่วง ตัวปอมปอมปุรินนะคะสองชิ้น ตัว cinnamon นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแพนเค้กจัมโบ้เมลอนนะคะ อีกหนึ่งชิ้นนะ แล้วก็นี่ค่ะเป็นพวงกุญแจแครอทค่ะ อันนี้เป็นของน้องตัวหนองบัวลำพูนะคะ ก็นี่ค่ะเป็น ปังปอนอิโมจินะคะหนึ่งค่ะ มะม่วงนะคะเป็นแบบไซส์เล็กนะคะนี่ไซส์นี้นะคะ ก็เลมอนนะคะไซส์ใหญ่ค่ะ ฟักทองสีส้มนะคะ ตัว cinnamon นะคะ แล้วก็เป็น medium bun แพนด้านะคะ medium bun หน้าตลกนะคะซาลาเปากูเดทามะค่ะ แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์โรยงาไซส์ medium นะคะ ปังเนยสดค่ะ สตรอเบอรี่นะคะไซส์เล็กนะ แล้วก็ซาลาเปาหน้าตลกนะคะ มันฝรั่งสีสตรอเบอรี่ไซส์เล็กนะคะ อีกหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นสับปะรดนะคะไซส์เล็ก แอปเปิลค่ะไซส์เล็กเหมือนกัน แล้วก็ จะมีเป็นนี่ค่ะ ฝรั่งนะคะ หัวเห็ด แล้วก็จะเป็น นี่ค่ะแอปเปิลไซส์เล็กนะคะ สีเหลืองที่เหลือจะเป็นพวกนี้นะคะ แบบแรกนะจะเป็นซาลาเปาโดนกัดนะคะวอฟเฟิลคิตตี้ค่ะ โดนัทพอนดาลิงนะคะ แล้วก็เป็นหัวคาบิค่ะ แพนเค้กโดนกัดหน้าตลกนะคะ พอนดาลิงนะอีกหนึ่งชิ้นค่ะ เต่านะคะ แล้วก็อันนี้จะมีเป็นเงินทอนนะคะ กับพวงกุญแจสตรอเบอรี่นะคะ กับส้มนะ นี่นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ก็เป็นนี่ค่ะตัว cinnamon นะคะหนึ่งค่ะ แล้วก็ medium bun เหลืองนะคะ หน้าอีโมจินะคะ กับหน้าซานิโอนะ เป็นหน้าปอมปอมปุรินนะคะ ขวดนมนะไซส์เล็กนะคะ สองชิ้น แล้วก็จะมีเป็นไอติมโคนหมีนะคะ สามชิ้นค่ะ โดนัทคิตตี้ค่ะสองแล้วก็เป็นนี่นะคะเต่านะ สองชิ้นค่ะ ปังแผ่นหน้าตลกนะคะ นี่ด้วยนะคะ แล้วก็เป็น หัวคาบิค่ะ นี่ค่ะทั้งหมดหกชิ้นนะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจแครอทค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสระบุรีนะคะ ก็อย่างแรกนะคะเป็น นี่นะฮันนี่โทสนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อย่างต่อมานะคะนี้จะเป็นผักสีเหลืองค่ะ ปลาหมึกย่างนะคะ ไส้กรอกค่ะ ปังปอนอิโมจินะคะ แล้วก็เป็นข้าวโพดต้มค่ะ มะม่วง ไอติมถ้วยนะคะ ตัวปอมปอมปูลินค่ะ มันฝรั่งสี มีเดียมบันขาหน้าตลกนะคะ ปังหน้าแมวค่ะ โดนัทคิตตี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นโอริโอนะคะ ก็อันนี้จะมีเป็นนี่ค่ะพวงกุญแจแตงโมนะคะ กับพวงกุญแจส้มค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็อย่างแรกนะคะจะมีเป็น นี่เลยนะคะ จะเป็นพวกราคา เจ็ดสิบบาทนะคะ คาคาแบบกันไปนะคะ ครบทุกแบบเลยนะ นี่นะคะ หนึ่งถุงค่ะ แล้วก็จะมีเป็นพวกนี่นะคะไซส์มีเดียมนะคะค้าแบบไปก็คือราคาสี่สิบบาทนะคะ นี่นะค้าแบบไปนะคะ อีกหนึ่งถุงค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกมินินะคะ มินินะคะไปเหมือนกันค่ะ หนึ่งชุดค่ะ แล้วก็จะเป็นพวกราคา เจ็ดสิบบาทนะคะ อันนี้แยกๆไปนะคะ ขนมปังอบนะ กับนี่ค่ะ ไอติมถ้วยนะคะ นี่แล้วก็อันนี้นะคะจะมีเป็นกล่องดินสอนะคะ กล่องดินสอแพ็กเกจค่ะ แล้วก็พวงกุญแจสตรอเบอรี่นะคะ กับแครอทนะ นี่นะคะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง สามสิบห้า คนมากๆเลยนะคะ